สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ มาเจอเจอนาไร่น้อยขั้นบันไดครับ <laughs> นาไร่น้อย นาทุ่งน้อย คือนาไร่น้อย นาไร่น้อยครับ ขั้นบันได โอ้ย ไปบ่เป็นคือกันล่ะครับพี่น้องเอ้ย ทำกันแล้วก็มาเกี่ยวข้าวนาไร่น้อย ถอยหน้า แล่นคราวเดียว ขั้นบันไดครับสูง เบิ่งคันแท่นาครับนี่รถ ไปเรื่อยๆครับ คันนั้นก็สูง หน้าขั้นบันได เขตอีสานเขตภาค อีสานนาก็เป็นจั่งซี้แหละ หม้องก็มีไร่น้อยไร่ใหญ่ครับ ใน อันนี้ก็จะเป็นโซนหนอง ปั่นนาไร่น้อยครับ ก็ไปเรื่อยๆ อันนี้บ่บ่โลมครับ เป็นนาดินทราย ขั้นบันไดดินทราย รถอีแต๊กไถไว้ รถไถน้อยไถไว้ ให้รถไถใหญ่ โอ้ รถอีแต๊ก ห้อยรถอีแต๊กอยู่ครับ สภาพก็ยังคง พื้นที่ดีอยู่ครับ มีเขียด อ่า มีเขียดอีโม่ มีแมงละ มีงำ แมงละงำ มีหยังแหน่นะ เอ่อ ยัง ยังเป็นปกติอยู่หม้องนี้ เพราะว่า ยังบ่ทันได้ เอ่อ ลุย ลุยเฮ็ดนา หลายนะ หลายเที่ย โอ้ พวกละแมงอิหยังนี่ แมงข้าวสารติ โอ้ ไปสบายสบายครับ สไตล์ <laughs> บ้านๆครับ สไตล์บ้านๆ โอ้ คันเร่งแบบเบาๆครับ นิ่มๆครับ ปั่นสบายสบาย ก็แกนจักหน่อย บ่มีปัญหาครับแกนดังกึก เท่านั้น <laughs> หนึ่งรอบ สองรอบ สามรอบแล้วครับ <laughs> สามรอบแล้วเนาะ ต่อให้ คันหน้าก็มีแต่คันหน้าของแท้สูงๆครับ มันแบบสบายสบาย โอ้ หัวซัก น้ำแล่นมานำรถเลยปวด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 เลยคือทะเลคือคลื่นเลยวะนะ ไปแบบนิ่มๆ สไตล์สไตล์ไอ้หนุ่มชุมชน <laughs> เสียโอ สบายบ้านๆครับกางเกงขาสั้นเสื้อแขนสั้น ข้ามกันแท้หน้าบ้านที่นี่ครับ ข้ามง่ายปะ โอ้เดี๋ยวข้ามได้อยู่ละ มันจะบ่ลมขึ้นมื้อนั้น ว้าวไป คลิปนี้ก็ยาวจังน้อยครับ ดูดเดี๋ยวถ่ายลีลาการขึ้นคันแท่หน้าสูงครับโอ้ดหัวสักจุดลง โอ้ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ